สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ไลฟ์แม่บ้านไทยใน UK นะคะ
สวัสดีค่ะ <laughs>
สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ไลฟ์แม่บ้านไทยใน UK นะคะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาทักทายกันที่สวนเช่นเดิมนะคะ นี่ก็มานั่งหามุมทำคลิปค่ะเพื่อนๆ ย้ายมาเป็น 4-5 รอบแล้วนะคะ บางทีเนี่ยขนาดย้ายมานี่แสงแดดยังเข้าเลยนะคะ บางมุมนะคะ สวนก็สวยนะคะ แต่ว่าแสงมันก็ไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ก็ต้องย้ายไปย้ายมาเนี่ยค่ะ
นะ
ก็ไม่สวยเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่มีดอกไม้ให้เห็นนะคะ มี่กะว่าจะนั่งตรงที่แบบว่า ถ่ายไปจะได้เห็น background สวยๆ มุมสวยๆ แต่แสงแดดก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนที่มี่ทำคลิปนี้ก็ประมาณ 5 โมงกว่าๆเกือบ6โมงเนาะ แดดก็จะอยู่ฝั่งด้านหลังมี่นะคะ ก็ทางทิศตะวันตกเนาะ เพราะว่าแสงแดดก็กำลังจะตกพอดีนะคะ ค่ะวันนี้มี่ก็มาพูดคุยนะคะ มาทักทายกับเพื่อนๆพี่ๆเช่นเดิมนะคะ แล้วก็มีเรื่องจะมาเล่าสู่กันฟังนะ คิดว่านะคะ
ค่ะ
คือตอนที่มี่ทำเมื่อก่อนเนาะ ตอนที่มี่เป็นยูทูปเบอร์ใหม่ๆเนาะ มี่ก็แบบว่าทำคลิปลงไปก็มี่เคยทำคลิปเกี่ยวกับคลิปสั้นนะคะ ที่บอกว่ามีรายได้นะคะ มีรายได้ ทำคลิปสั้นแล้วมีรายได้ไหมนะคะ พอหลังๆนี้นะคะ มี่เพิ่งจะทราบเหมือนกันนะคะ ว่าคลิปสั้นก็ไม่สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วทีเนี้ยมี่ก็เคยทำคลิปที่พูดไปเนาะว่าคลิปสั้นสามารถสร้างรายได้ที่มี่ได้พูดไปเมื่อก่อนกับตอนนี้นะคะ คือทางพี่ยูเขาก็แบบว่าเปลี่ยนแปลงนโยบายนะคะ ตอนนี้ก็คลิปสั้นก็ไม่มีรายได้แล้วนะคะ มี่ว่ามี่จะกลับเข้าไปลบคลิปอันนั้นออกนะคะ เพราะว่ากลัวแบบว่าเพื่อนๆพี่ๆมา search หานะคะ ว่าอยากรู้ว่าคลิปสั้นสร้างรายได้ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เกิด เขาไปดูคลิปเก่าที่มี่เคยลงไว้นะ ว่ามี่บอกว่าสร้างรายได้ได้ สรุปตอนนี้ก็สร้างรายได้ไม่ได้นะคะเพื่อนๆมี่ก็ไม่อยาก ให้ข้อมูลไปผิดๆนะคะ ค่ะ ก็แต่ว่าในเรื่องของคลิปสั้นนะคะ มี่ก็จะมาบอกว่า คลิปสั้นในส่วนตัวของมี่นะคะ ว่าถ้าเกิดว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้รายได้นะคะ แต่ว่ามันทำให้ช่องของเราอะยอดวิวมันสูงขึ้น สถิติของช่องของเรานะคะ มีผู้ชม สูงขึ้นนะคะ จากเมื่อก่อนที่มี่ลงคลิปสั้นบ่อยๆนะคะ เพราะว่ามี่ก็คิดว่าคลิปสั้นก็เก็บเหรียญนิดๆหน่อยๆใช่ไหมคะ มี่ก็ลงคลิปสั้น แต่หลังๆนี้มี่ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปสั้นมี่เพิ่งจะมาลงคลิปสั้นเมื่ออาทิตย์ กว่าๆนี้นะคะลงคลิปสั้นก็แต่ก็ไม่ได้รายได้แต่ว่ามันก็ทำให้ยอดวิว ของช่องมี่ดีขึ้นนะคะเขาก็จะดันให้คนอื่นเห็นช่องมี่ได้ดีขึ้นนะคะเพราะว่าตอนนี้คลิปของมี่นะคะก็ไม่ค่อยจะปังปุริเย่เหมือนชาวบ้านเขาสักเท่าไหร่นะคะต่อให้ทำคลิปอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ค่อยจะปังปุริเย่สักเท่าไหร่นะคะแต่ก็เนี่ยค่ะก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามี่อาจจะทำคอนเทนต์ได้ไม่ดีพอหรือเปล่านะคะหรือว่าอาจจะเป็นที่แบบว่า ก็ไม่รู้เหตุผลอะไรก็แล้วแต่อาจจะหนักๆหลักๆเลยก็คือน่าจะเป็นคอนเทนต์ของเจ้าของช่องเองนะคะเพราะว่าเขาอาจจะ เราไม่ได้แบบว่าทำให้เขาสนใจ ในช่องของเรามันก็ทำให้ยอดวิวของเราได้ไม่ดีนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆไม่เป็นไรก็ทำไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนจากที่เรา มีผู้ติดตามแค่1คนแล้วก็ตอนนี้ก็ 2,000 ขึ้นแล้วนะคะก็ยังขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะที่ยังอยู่ให้กำลังใจกับป้ามี่ไลฟ์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ยัง เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะคะแล้วก็ดีใจกับเพื่อนๆนะคะพี่ๆทุกคนที่ผ่านแล้วก็มีหลายๆคลิปที่มี่เห็นนะคะที่ปังเยอะก็มีนะคะที่มี่เคยเห็นติดตามอยู่ก็มีหลายคนนะคะที่เริ่มจะปังที่ทำพร้อมกันกับมี่ก็ปังหลายคนแล้วนะคะมี่ก็ยังไต่เป็นเต่าอยู่นะคะ <laughs> ก็เนี่ยค่ะก็ มันอยู่ที่ ทักษะค่ะเพื่อนๆอยู่ที่พรสวรรค์ของแต่ละคนเนาะบางคนเราไม่รู้หรอกว่าพรสวรรค์มันอยู่ในตัวของเราใช่ไหมคะเราก็ จากที่เคยคิดว่าเราทำไม่ได้นะเราทำไม่ได้ทำช่องไม่ได้เราไม่เก่งเราไม่มีพรสวรรค์มากพอใช่ไหมคะแล้วอยู่ๆวันหนึ่งคลิปของเราอะปังขึ้นมานะคะปังขึ้นมาก็มีคนชอบสไตล์ของเราชอบในการ ใช้ชีวิตของเราชอบความเป็นอยู่ติดตามความเป็นอยู่ของเราก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จนะคะถ้าเกิดว่าเรามีแฟนคลับนะคะเพื่อนๆก็ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีมากนะคะแต่ว่าจะก็ค่อยๆมีแฟนคลับขึ้นมาก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จนะคะอย่างน้อยเราก็ได้เพื่อนนะคะเพื่อนที่คอยสนใจในชีวิต ในความเป็นอยู่หรือว่าสนใจในการทำช่องของเรานะคะสนใจที่จะติดตามรับฟังไม่ว่าเราจะทำคลิปอะไรนะคะก็มีคนติดตามนะคะแล้วก็หลายๆมี่ก็สังเกตหลายๆคนนะคะที่เขาเป็นช่องดังๆเนาะ บางครั้งเขาก็มีคอมเมนต์ที่แย่ๆนะคะก็พี่ พี่ที่เขาเคยทำช่องโตๆที่เขาโตมาแล้วนะคะเขาก็บอกให้ปล่อยผ่านกับคอมเมนต์แย่ๆเหล่านั้นนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำช่องแล้วเราไม่สามารถที่จะทำให้คนหลายๆคนชอบเราได้นะคะถึงแม้ว่าสิ่งที่เราพูดไปมันจะเป็นสิ่งที่ มาจากความคิดของเราก็ความคิดของแต่ละคนน่ะมันไม่สามารถที่จะทำให้คนอื่นมาคิดได้เหมือนเรานะคะ ถ้าเกิดว่า คนที่เขาไม่ชอบ แต่ก็ยังขอบคุณเขานะคะที่เขาเข้ามาชมมาดูคลิปของเรานะคะเพราะว่าคนเราอะมันมีความชอบไม่เหมือนกันบางคนที่เขาไม่ได้ชอบเราเลยนะแต่เขาก็มาดู แต่ว่าเขาก็ ยังดีที่เขามาชมใช่ไหมคะถึงแม้ว่าเขามีคอมเมนต์ที่ไม่ดีแย่ให้กับเราแต่เขายังเสียสละเวลาที่มาชมคลิปของเราก็ถือว่าขอบคุณเขานะคะอย่างน้อยเขาก็เป็นอีกหนึ่งยอดวิวที่ทำให้เราได้มียอดวิวนะคะแล้ว ก็ขอบคุณนะคะแล้วก็หลายๆคนเนาะที่แบบว่ามาชมด้วยความรักเรานะคะยิ่งขอบคุณมากๆเลยนะพูดเหมือนมีแฟนคลับแล้วเลยนะคะยังค่ะปามี่ยังไม่มีแฟนคลับนะคะก็ยังมีแต่เพื่อนๆพี่ๆที่ทำยูทูบด้วยกันเนี่ยนะคะที่แวะเวียนไปหาไปมาหาสู่กันอยู่เรื่อยนะคะแต่สำหรับแฟนคลับจริงๆแล้วไม่มีหรอกค่ะเพื่อนๆก็ทำไปเรื่อยๆนะคะก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรที่จะ น่าติดตามเนาะชีวิตของปามี่ไลฟ์แม่บ้านไทยใน UK เพราะมี่เองนะมี่มาอยู่ที่ประเทศอังกฤษเนาะมี่ก็มาอยู่ได้ ไม่ถึงจะ2ปีนะคะเพื่อนๆประสบการณ์ในการใช้ชีวิตในต่างแดนก็ยังไม่มีมากพอนะคะก็มีถามคุณสาบ้างนะคะคุณสาก็ให้ความรู้บ้างบอกกับมี่บ้างว่าแบบนู้นแบบนี้นะคะก็มีถามทางคุณสาบ้างก็พอได้เป็นประโยชน์สำหรับ มี่นะคะพอที่มี่จะได้แบ่งปันกับ เพื่อนๆพี่ๆสายฝอได้บ้างนะคะส่วน หลักๆเลยมี่ก็หาความรู้มาจากเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่อยู่ต่างประเทศนะคะเพื่อนๆที่อยู่ที่อังกฤษนะคะมี่ก็ไปหาไปชมคลิปนะคะก็ได้ความรู้มากมายนะคะได้เพื่อนได้มิตรภาพนะคะ มากมายนะคะจากเพื่อนๆพี่ๆทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะทั่วทุกประเทศเลยก็ว่าได้นะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบว่าถ้ามี่ไม่ได้มาทำยูทูบมี่ก็ไม่ได้รู้จักกับเพื่อนๆนะคะแล้วก็ ถ้ามี่ไม่มาสนใจในเรื่องของการทำยูทูบนะคะมี่ก็ไม่ได้ความรู้รอบตัวนะคะเพราะว่า ยูทูบไม่ใช่แต่เรื่องของดาราแล้วก็ข่าวนะคะ แล้วก็ยูทูบก็ยังทำให้เราได้ไปเที่ยวรอบโลกได้ด้วยนะคะ ได้ศึกษาความเป็นอยู่ของแต่ละคนทั่วทุกมุมโลกนะคะ แล้วก็ได้เห็นอาหารอร่อยๆนะคะ แล้วทั้งอยู่เมืองไทยนะคะ แล้วก็อยู่ที่อังกฤษด้วยกันเนาะ ที่อยู่เยอรมันด้วยนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบว่าเรามารู้จักกันผ่านยูทูบเนาะ ก็เป็นอะไรที่มิตรภาพที่ดีมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะเพื่อนๆก็มานั่งคุยกันเล็กๆน้อยๆนะคะ หลักๆเลยมี่ก็คิดว่ามี่จะลบคลิปเก่าที่มี่เคยบอกไปนะคะ เรื่องที่บอกว่า คลิปสั้นไม่สามารถสร้างรายได้ได้แล้วณตอนนี้นะคะ แต่ว่าเมื่อก่อนมี่บอกว่าคลิปสั้นนี้สร้างรายได้ได้ ก็มี่เองก็ไม่อยากจะให้ข้อมูลไปผิดๆมี่ก็เลยคิดว่า ตอนวันนี้มี่ก็ไล่ดูคลิปเก่าๆเนาะว่าอันไหนที่มี่ได้เคยพูดไปว่าผิดพลาดไปอะไรอย่างเงี้ยมี่ก็ไล่ลบคลิปไปก่อนหน้านู้นแล้วก็มีนะคะ อันไหนที่มี่ให้ข้อมูลไปผิดๆเนาะมี่ก็ไม่อยากให้แบบว่าเพื่อนๆพี่ๆมาเข้าใจผิดเนาะ ก็เลยคิดว่าจะลบคลิปเก่าๆทิ้งไปบ้างนะคะ คลิปไหนที่ไม่สร้างรายได้นะคะมี่ก็จะพยายามลบทิ้งไปบ้างเนาะเพราะว่า อันไหนถ้าเกิดมันทำให้ยอด มันไม่มียอดวิวที่ดีเท่าไหร่ก็จะพยายามลบคลิปไปนะคะเพื่อนๆค่ะก็มาถึงตอนนี้แล้วก็10นาทีกว่าแล้วนะคะก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะพี่ๆนะคะที่ฟังมาถึงตอนนี้นะคะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังปามี่ไลฟ์แม่บ้านไทยใน UK นะคะแล้วก็มี่ขอฝากช่องน้อยๆนะคะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆขอกำลังใจกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กับช่องปามี่ไลฟ์แม่บ้านไทยใน UK ด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย